ติยา สิ่งที่แล้วมา พี่ขอโทษเจ้าด้วย หายโกรธพี่หรือยังเหรอ
หม่อมฉันน่ะหายโกรธตั้งนานแล้วล่ะเพคะ นี่เห็นแก่ลูกนะ
พี่ไม่ได้ตั้งใจให้อย่างนั้นเป็นการถ่ายโทษ
มาแล้วครับ
เฮ้ย อ้าว
ใช่
เสโสภู
ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นลูกใจเย็นๆก่อน เป็นอะไร
เป็นอะไรมานะลูกฮะ
จะเป็นอะไรล่ะเพคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ หม่อมฉันไม่คิดเลยว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่จะทำของฉันเชงสอบูแบบนี้
ทำไมล่ะลูก
หม่อมฉันรอการแต่งงาน เสด็จพ่อเสด็จแม่ย้อมแมวหม่อมฉัน
ฮะ
หลอกลวงหม่อมฉัน ให้หม่อมฉันเป็นอะไรอะ
เอ้า พ่อกับแม่ทำอะไรผิดล่ะลูก
ทำอะไรผิดกันเหรอ รู้อยู่เต็มอกก็เสด็จพี่สุริยะราชันสิเบคะเขามีเมียอยู่แล้วอะ
สุริยะฉันมีเมียแล้ว ใจเย็นก่อนนะเชงสมภูเดี๋ยวเรื่องนี้พ่อจัดการให้นะลูกนะ
หม่อมฉันไม่ยอม เรื่องนี้หม่อมฉันไม่ยอมเด็ดขาดยังไงเสด็จพ่อเสด็จแม่ต้องจัดการให้หม่อมฉัน ถ้าเกิดว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ไม่จัดการให้หม่อมฉันเลยก็ หม่อมฉันจะนำความเรื่องนี้ไปทูลต่อเสด็จพ่อและเสด็จพี่และเสด็จแม่และเสด็จพ่อเตรียมรับศึกกับเตาหูได้เลย
โอ้ยอย่าทำแบบนี้เลยลูกแม่เชง โอ้หม่อมฉันอยากจะบ้าตายแล้วนะเจ้าพี่
สรุป มันจะฟ้องพ่อฟ้องแม่ใครกันแน่วะเนี่ยฮะ กูงงไปหมดแล้วเนี่ย พี่งง ฮะ
ถ้าลูกเรานะมีพระมเหสีแบบนี้คุณหม่อมฉันปวดหัวแย่เลยไหมคะ
เดี๋ยวก่อนฉันสุริยราชันไปสร้างเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวสุริยราชันกลับมาฉันต้องถามซะหน่อยแล้ว พี่ไม่เข้าใจว่าหมายความว่ายังไง
เหมือนกันนั่นแหละเพคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผล
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
อ้าว เสด็จพ่อเสด็จแม่อีกแล้วเหรอลูก ฮะ
เสด็จพ่อศรีวิเชียร
พ่อศรีวิเชียร
เสด็จแม่ขัตติยาพระยาค่ะ
นี่สุริยราชันเจ้ากลับมาก็ดีแล้ว พ่ออยากจะถามเจ้าสักนิดทำไมกันฮะแม่เชงสอผูเมื่อกี้นี้เขาเมาต่อว่าพ่อกับแม่โอ้โห แทบถอนงอกไปเลยนะลูก
เสด็จพ่อ ชิงสอโบน่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่อย่าไปใส่ใจเลยพระยาค่ะเพราะว่า กระหม่อมฉันสุริยะราชัน มีเมียแล้วพระยาค่ะ
มีเมียแล้ว
ชิงสอบูน่ะเป็นแค่พระกุมารแต่ว่ากระหม่อมฉันไม่ได้รักกระหม่อมฉันขอไม่แต่งงานกับชิงสอบูได้ไหมพระยาค่ะ
แม่เข้าใจลูกก็แล้วกันนะจ๊ะ
หรือว่าจะให้กระหม่อมฉันมีเมียสองคนเหมือนเสด็จพ่อดีไหมพระยา
ไม่ดีลูกไม่ดี
ไม่ได้ลูกมันจะเป็น
เสือผู้หญิงซะด้วย
อย่างนั้นมันจะเป็นเสือผู้หญิงเกินไปนะลูกนะนี่ไอ้หนูพ่อก็อยากรู้เมื่อเจ้าไม่รักไม่เทงโสภูพ่อก็ไม่ว่าอะไรนะเพราะชีวิตคู่มันคือชีวิตเจ้า
พะยะค่ะ
แต่เมียเจ้าคนนี้เป็นใครมาจากไหนเฮ้อหน้าตาเป็นอย่างไรลูก
อยู่ทางด้านขวามือนี่นะพะยะค่ะเสด็จพ่อกระหม่อมฉันพามาเข้าเฝ้าด้วยนะพะยะค่ะ
หม่อมฉันจันจีราขอถวายบังคมด้วยเพคะ
จันจิรา
เจ้าพ พี่
อืม
รูปก็งามนามก็เพราะ
อืม
อุ้ยหน้าตาจุ๋มจิ๋มถูกใจหม่อมฉันเพคะ
สวยกว่าแม่เชงสอบูอีกนะลูกเนี่ยฮะ อีหนู
เพคะ
ไม่ด่าพ่อกับแม่ใช่ไหมลูกฮะ เออ
ไม่หรอกเพคะ
นี่ แล้วเป็น ลูกเต่าเราใครกันนะลูกฮะ
หม่อมฉันจันจิราเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อธรรมราชเพคะ
สายเลือดอีกธรรมราช
เจ้าพี่
จันจิรา
พ่อใจเย็นๆก่อนเพคะอย่าทำแบบนี้เลยเพคะ
สร้างความโกรธ ลูกเป็นลูกศัตรู
เจ้าพี่
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
สุริยราชัน เจ้าทำอะไรอยู่รู้ตัวหรือเปล่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ครึ่งชีวิตของเจ้า พ่ออาจไม่เคยดูแล และเลี้ยงเจ้ามา แต่ในเวลานี้ สิ่งที่เจ้ากำลังทำ มันคือความผิด ผิดอย่างไร ผิดที่เจ้า นำสายเลือดอีกธรรมราช นำสายเลือดอีกลูกศัตรู มาเป็นสะใภ้พ่อ
เสด็จพ่อ
พ่อรับไม่ได้
พี่ใจเย็นๆก่อน
พ่อมีทางเลือกให้เจ้าสองทาง ทางแรก ถ้าเจ้ารักพ่อ ขวานที่ตัวเจ้า ตัดหัวไอ้จันจิราเมียของเจ้าสิ
เสด็จพ่อ ไม่นะพะยะค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเจ้า
ได้โปรด จันจิรา
รักอีจันจิรามากกว่าพ่อ เจ้าก็จงหยิบขวานที่มือ แล้วมาตัดหัวพ่อเสีย
เสด็จพ่อ ไม่นะพะยะค่ะ
ระหว่างหญิงที่เขารัก
อย่าตัดเชือนเลยพะยะค่ะ
กับพระบิดา
แม่เข้าใจลูกนะลูก
ราชบุตร จะตัดสินใจอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ได้โปรดเมตตาหม่อมฉันด้วย
ใจลูกทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะลูก
เหมือน สายฟ้า ผ่าฟ้า เสมือน ประสาท จะเป็นเสียง สิ้นรับสั่ง ฟังน้ำเสียง เห็นภาพแต่เพียงสุสาน เพราะเป็นคำสั่ง
จับตัวไว้
ของจอมกษัตริย์พะยะค่ะ
พี่สงสารลูกมาหรือไง
เราไม่กล้าจับ
นี่อาจจะขัด รับสั่งเสด็จพ่อ ต้องสั่งไว้ คนเคยหวัง จันจิลา เหมือนหมดพลัง
จับไว้
ความหวาน ถ้าเธอตายอย่าหาว่าพี่ใจดำ มันเกิดจากกรรม บันดาล
หม่อมฉันไม่โกรธเจ้าพี่เลยไหมคะ
เวรกรรมแท้ๆจริง
หม่อมฉันเข้าใจ
จันจิลา
สุริยราชัน
เสด็จพ่อ ได้โปรดไว้ชีวิตจันจิลาด้วยเถิดพี่ค่ะกระหม่อมฉันขอร้อง
นะพระองค์ท่าน
เสด็จแม่
เขารักกันนะพระเจ้าข้าเขารักกันใช่พระเจ้าค่ะ
ทำไม่ได้ก็ต้องทำนะลูก
เป็นคำสั่ง อย่า นั่
เจ้าร้องทำไม
งพัก ไปเลยพอรักแรกพบ ชายข้า ให้ตายกลายเป็นศพ ไปสู่จุดจบ อวสาน
จันจิลา
จงหยิบอาวุธ แล้วหยุดชีวิต น้องขอ อุทิศ เป็นทาน
สุริยราชัน ถ้าเจ้ารักมันมากกว่าพ่อ วางที่มือเจ้า ก็มาตัดหัวพ่อเสีย
ยกเลิกคำสั่งของพระองค์ท่าน
หม่อมฉันไม่โกรธเจ้าพี่เลยไหมคะ ชวนเลยไหมคะเจ้าพี่
จันจิลา
เรื่องมันจะจบไม่สวยนะพระเจ้าข้านางเอกตาย
เสด็จแม่ บอกเสด็จพ่อให้กระหม่อมฉันหน่อยพี่ค่ะ
แม่เข้าใจลูก หม่อมฉันขอ ขอชีวิตของผู้หญิงคนนี้ ให้กับลูกได้หรือเปล่าไหมคะ เจ้าพี่ทำใจร้ายใจดำแบบนี้
ขัตติยา เธอไม่รู้เรื่องอะไรด้วย อยู่เฉยๆดีกว่า
อดีตก็คืออดีต ระหว่างสงครามกับความรัก เจ้าพี่ต้องแยกแยะให้ถูก
ใช่พระเจ้าค่ะ
อย่าทำแบบนี้เลย
อดูตก็คืออดูต
อดีต
เห็นหน้าเสด็จพ่อแล้ว
อยู่ระหว่างการตัดสินใจ
ทำไมต้องนึกถึงดูด
ระหว่างหญิงที่พระองค์รักกับพระบิด
เปลี่ยนคำสั่งเหรอพระองค์ท่าน
ฮะ
า
เปลี่ยนคำสั่งเหรอแย่พระองค์ท่านสุริยะราชันทำแบบนี้เลย
หรือกูจะตายแทนมันฮะ
องค์สุริยะราชันเกย นี่ก็เมียนู่นก็พ่อ จะต้องเลือกระหว่างเมียกับพ่อ เมียก็รัก แต่พ่อนั้น ทิ้งให้อยู่เมืองด่านฆ่าพ่อแม่งเลย
เฮ้ย ไม่ได้
สั่งอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราว
เดี๋ยวมึงจะโดน
เขาเนี่ยเขารักกันพระองค์ท่าน
ที่เจ้าพี่รักลูก
ฝากงานร้อยวันพ่อครูมนรักไว้ด้วยครับพี่น้อง สิบแปด เจ็ด สิบแปด ธันวานี้จัดกันที่วัดท่าการอง และ สิบเก้า วันเกิดพระเอกสอนรามครับ แสดงในงานมรดกโลก
งานใหญ่ซะด้วยงานตั้งร้อยวัน
โยนโยน
อะไรนะ
เทิบเทิบ
อะไรนะ
เฮ้ย
งานจัดงานเลยอะ
พี่มันจะสงสารลูก
สำหรับงานคืนนี้
ยกเลิกคำสั่งเลยไหมคะ
ชะ
โยนโยน
คืนวันนี้ทำไม
เทิบเทิ บ
พูดก็พูดไม่จบมัวห่วงโยนโยนเฮวเฮวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย สำหรับคืนนี้ก็จะขอกราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดตะโกนะครับที่เกียรติกับทีมงานสอนรามน้ำเพชรมาทำการแสดง
แสดงให้เต็มที่นะพระองค์ท่าน ไม่รู้ไอโอไมคอนจะมาเอาเราไปอีกหรือเปล่า
อย่าไปพูดดิ
ไอเวร
ยิ่งเสียวๆอยู่
เล่นลิเกยังไม่ทันเหนื่อยเลยไม้เนี่ย
การรำชุดนี้ก็ฝึกสอนไว้โดยพ่อครูมนรักครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พระเอก แล้วนานด้วยกว่าจะเป็นนะ
โยนโยน
ขาต้องแข็งแรง
เทิบเทิบ
อีตอนฝึกใหม่ๆเนี่ยมนลักปลุกสอนรามตั้งแต่ตีสี่
ตื่นขึ้นมาลำ
ลุกมาเยี่ยวแล้วก็นอนต่อ
เพื่อ
ก่อนนอนกินน้ำเยอะเลย
เฮ้ย
ดูดิโอ้โหกำลังขาวไม่เคยทนถอยไปเลย
โอ้ย อา
สุริยราชัน
โอ้ บัสบัสก็เป็น
ดูจังเลยดูเป็นหมาเลย
กูเป็นพ่อมันนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวขวานหักอีก เอามาวางให้เขาเฉยๆพอ
นึกดูให้ดีอะไรสำคัญ ระหว่างพ่อกับเมีย เป็นหม่อมฉันนะคะพ่อ จะบ้าไงไม่ได้พูดให้ฟังพูดให้ฟัง
ไอ้ปากดี
สั่งอะไรไม่รู้เรื่องเลยประบาท ทีตัวเองไม่มีเมียน้องเมียน้อยได้
กูมันหนุ่มเจ้าสำราญนี่หว่า อะไรนะ หนุ่มเจ้าสำราญ
อะไรนะพาหนุ่มมาสำราญ องค์หญิงขำเหรอพระเจ้าค่ะ จะตายอยู่แล้วยังขำเนี่ย
โอ้ยว้า
สุริยะราชัน
เจ้ากล้าขัดคำสั่งพ่ออย่างนั้น
เสด็จ
เขาเขายังไม่ได้ขัดเลยเขาแค่อำลาอะไร
เจ้าเห็นลูกเจ้าไหมฮะ
พัทยา
พระเจ้าค่ะ
รอก่อนเดี๋ยวพระองค์ท่านยังไม่ครบขบวนท่า
เจ้าพี่ยกเลิกคำสั่งเธอไหมคะ
นี่ แสดงว่าล้อไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ตูดปัด
มันเป็นท่าลำของเขา
อ๋อ กูเล่นมุกลึกไปเปล่าวะ
คิดเยอะ
อันไหนใช้ได้ก็เก็บไปอันไหนใช้ไม่ได้ก็ทิ้งมันไป หาไว้นะครับสอนรามน้ำเพชร เต็มที่ทุกวัน เต็มที่ทุกครั้งในการแสดง เราตั้งคติในหัวใจไว้เสมอว่า เราจะไม่สุมเอาเผากิน
ทำไมอ่ะ
เพราะเราลิเกไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนี่ มึงว่ามีคนขำบ้างไหม
นี่ เข้าไหม
ไม่เข้า
เหนียว
ขออยู่หน้าเวทียังไม่เข้า
ไม่เข้าอ่ะบอกเลย ขอตังค์ยี่สิบบาทซื้อเป๊ปซี่ยังไม่ให้เลยเหนียวขนาดไหนคิดเอา
อันนั้นเหนียวตัง
อ๋อ
ลองอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย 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 ไป
เป็นไงบ้าง
เสด็จพ่อเปลี่ยนขวานให้หน่อยสิ
ทำไมวะ
ก็ต้องจะได้ไม่ต้องดูว่าคมไม่คม นี่ถ้าดอกดินลำนะขอบอกเลย
ว่า
ลิเกเลิกไปนานแล้วเนี่ย นี่สอนรามเขาท่าเยอะ ดอกดินลำไม่ได้ครับ ทำไมอ่ะ หนักตูด มันว่าพระองค์ท่านพระองค์ไม่ได้ค่ะเถียงมันหน่อยสิ
พูดเดี๋ยวก็ตาย
วะ เราไม่เห็นตรงไหนอ่ะ เลือกเอาเถิดฝ่าบาท
แล้วพระองค์จะได้ตัดสินใจ
ฆ่าเลย
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ตายซะ
อันนั้นรับเคราะห์